น้องเนย <laughs> โอ้ยชุดวันนี้น่ารักมากเลย สวัสดีครับน้องเนย เชิญเลยครับโอ้ยรับรางวัลนี้ไปเลยนะ เป็นปรากฏการณ์แห่งปีเลย น้องเนยทุกคน น้องเนยขอแบบเอ่อร้อยท่าเลยได้ไหมโพสเลยเต็มที่เลยทุกคนรอถ่ายอยู่ เชิญเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอืมหกโอ้โหเจ็ดอืมแปดมาได้เรื่อยๆจริงเก้าเออสิบอ่ะสุดท้ายประมาณนี้ น้องเนยครับทุกคน โอ้โห เนาะชุดเป็นชุดเป็น เป็นนกผึ้งเหรอฮะ เป็นนกผึ้งใช่ไหมอ๋อไม่นกนะ ไม่นก <laughs> ขอบคุณนะครับเนาะคิ้วชนกันเรียกเจ้าชู้นะ แต่คิ้วแบบหนูเรียกน่ารักครับผม น้องเนยครับทุกคน นะน่ารัก มีมารยาทนะว่าย่อ <laughs> น่ารักสุดๆครับ <laughs> นี่แหละปรากฏการณ์ฮะปรากฏการณ์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมอยู่บนเวทีไม่มีใครไม่ควักกล้องขึ้นมาเลยนะฮะ น้องเนยน่ารักสุดๆนะฮะ อีกสักหนึ่งโพสต์ไหมไปแล้ว อ้า